สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับฟางอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ฟางก็จะพาพี่ๆมาซิมรสชาติของกระจับเขายาวกับเขาสั้นนะคะ กระจับเขาควายกับกระจับเขาตู้นะคะ ว่ารสชาติจะเหมือนกันบ่แตกต่างกันปานใด แล้วก็ตรงเขามีเนื้อให้กินหรือบ่ฟางก็จะพาให้เบิ่งชัดๆกันเนาะค่ะว่าเป็นจั่งใดกันเนาะค่ะ เปรียบเทียบให้เบิ่งไปเลยนะคะว่ามันแตกต่างกันยังไงค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นความแตกต่างระหว่างกระจับเขาสั้นกับกระจับเขายาวนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นกระจับเขาควายที่เห็นกันทั่วไปใช่ไหมคะ จะเป็นแบบนี้ แต่ว่ากระจับเขาสั้นแบบนี้จะบ่ค่อยเห็นนะคะ นี่นะคะฟางเอามาให้เบิ่ง แต่ว่าอันที่ท้ายนี่ก็จะเป็นกระจับอ่อนนะคะ นี่ยังอ่อนอยู่นะคะ นี่ยังอ่อนอยู่ ยังไม่ทันแก่ค่ะ นี่ค่ะ ระหว่างกระจับเขายาวกับกระจับเขาสั้นนะคะ นี่จะเป็นกระจับอ่อนนะคะ ที่ฟางเอามาให้เบิ่ง กระจับเขาควายที่แก่ๆยังบ่ทันได้มีค่ะ นี่อ่อนมันจะบีบได้แบบนี้เลย อันนี้ก็บีบได้เหมือนกันค่ะ นี่ คืออ่อน เดี๋ยวฟางจะมาแกะเนื้อข้างในให้เบิ่งนะคะว่ามันแตกต่างกันแบบใด เอาเป็นกระจับเขาควายที่พี่ๆอาจจะคุ้นตากันเยอะว่ากระจับเขาควายจะเป็นแบบนี้ แต่ว่ากระจับที่ฟางปลูกส่วนหลายจะเป็นแบบนี้ เพราะมันจะเป็นเขาสั้นเนาะค่ะ นี่คือเขาสั้น บ้านฟางก็จะเอิ้นกระจับเขาตู้ เดี๋ยวมาแกะเบิ่งกันค่ะ เดี๋ยวฟางผ่าครึ่งให้เบิ่งเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าลูกอ่อนมันแกะง่ายอยู่แล้ว นี่นะคะ ฟางจะผ่าครึ่งไปเลย นี่ เห็นไหมค่ะ ว่าตรงเขามันบ่มีเนื้อเด้อค่ะ ตรงเขามันบ่มีเนื้อให้กินค่ะ มันแค่เป็นรูปทรงที่สวยงามเฉยๆค่ะ แล้วก็มาเบิ่งกระจับเขาสั้นค่ะ นี่ก็คือกระจับเขาสั้นนะคะ นี่ค่ะ กระจับเขาสั้นตรงเขาก็จะบ่มีเนื้อเหมือนกันค่ะ เห็นไหมค่ะ นี่ นี่เห็นไหมค่ะ เนี่ยเห็นไหมค่ะ เหมือนกันเลย ไม่ได้แตกต่างกันค่ะ จะเขายาวนี่เขาสั้น ตรงเขายาวก็แค่รูปทรงที่สวยงามแต่ว่าบ่มีเนื้อให้กินค่ะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ฟางมาให้เบิ่งแล้วเด้อ ดูเบิ่งไม้ชัดๆเลย นี่คือเขายาว บ่มีเนื้อให้กินนะคะ ตรงเขาบ่มีเนื้อให้กิน นี่คือเขาสั้นที่ฟางจะมีเยอะมาก แตกต่างกันบ่ค่ะ นี่เห็นบ่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ไปค่ะ หลังจากที่ฟางได้พาให้เบิ่งแล้วนะคะว่าเขายาวกับเขาสั้นมันแตกต่างกันแบบใด แตกต่างแค่รูปทรงค่ะ แล้วที่นี่ฟางอยากจะพามาซิมรสชาตินะคะว่า ตรงเนี้ยรสชาติจะเป็นยังไงกับเขายาวเขาสั้นรสชาติจะแตกต่างกันส่ำใดนะคะ เดี๋ยวมาซิมกันเบิ่ง อันนี้จากเขาสั้นก่อนนะคะ นี่ ฟางผ่าครึ่งไปแล้วนะคะ ตามเหมือนเดิมฟางก็จะขูดเปลือกนอกๆนี่ออกสักนิดนึง เพราะว่าถ้าเราบ่ขูดออก มันจะมีติดฝาดนิดนึงนะคะ ก็เลยว่าฟางบ่ชอบฟางก็จะขูดออก นี่ก็พอขูดแล้วก็จะเป็นเนื้อแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวแกะ แกะก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวค่อยชิมพร้อมกัน อันนี้จะเป็นข้าวยาวนะคะ เนื้อบางมาก เนื้อข้าวยาวค่ะ อ๋อ ข้าวยาวจะ ไอ้ อู้ เนื้อมัน เนื้อมันบางค่ะ หมุนไปแล้ว ข้าวยาวจะบ่ค่อยมีไอ้เปลือกนอกหุ้มหนามากเนาะค่ะ จะบ่ได้ขูดได้ ได้ค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ นี่คือข้าวสั้น นี่คือข้าวยาวที่แกะออกเมื่อกี้ เขายาวนี่อาจจะสีขาวกว่านะคะ เขาสั้นนี่ออกจะออกแบบครีมครีม แต่นี่จะออกขาวเลย ขอซิมเขาสั้นก่อนค่ะ จากที่ฟางเคยพาซิมไป นี่ก็จะหวาน เหมือนเม็ดบัวที่มันเป็นกระจับอ่อนนะคะ นี่เขายาว เขายาวบ่หวานค่ะ ขอเบิ่งใหม่ค่ะ นี่เลยอีกแปลงหนึ่งที่ฟางพาไป มันบ่หวานเท่าเขาสั้นเลยค่ะ อืม ฟางก็บ่ได้ซิมไอ้หมู่เขายาวที่กินสดเนาะค่ะ เพราะว่าเขายาวของฟางมันมีบ่หลายต้น ก็เลยบ่ค่อยมีให้กินหลายปานใดค่ะ มันน่าจะต้องขูดเปลือกนอกออกเหมือนกัน เพราะเมื่อกี้ฟางรู้สึกว่ามันเป็นฝาดฝาด มันบ่ได้ขูด เนื้อกรอบมากค่ะหมู่เขายาว เนื้อกรอบแล้วก็บ่หนา เดี๋ยวถ้าลูกเขายาวแก่แล้วเราค่อยไปซิมนำกันใหม่อีกทีหนึ่งเนาะค่ะ ตอนนี้มันบ่ทันแก่ ขูดนิดเดียวมันแตกออกแบบมันกรอบมากค่ะ นี่ อืม หวานค่ะ ก็หวานเหมือนกันอยู่แต่ว่าในความรู้สึกของฟาง ฟางว่าเขาสั้นหวานกว่า เขาสั้นกรอบกว่า แล้วเขาสั้นเนื้อจะแน่นกว่าค่ะ เนื้อจะอวบกว่า เนื้อจะอวบกว่าหมู่เขายาวเนาะค่ะ เขายาวเนื้อจะเป็นบางๆ หรือว่ามันยังบ่ทันได้แก่เต็มที่ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าฟางเก็บมาหน่วยหนึ่งเบิ่ง ลองมาซิมให้พี่ๆเบิ่งว่ามันจะเป็นรสชาติแบบใด ฟางก็อยากรู้เหมือนกัน เพราะฟางบ่เคยกินแบบกินสดนะคะ ส่วนมากจะเคยซื้อกินดิบแอนตอนที่เพิ่นต้มแล้วหน่วยแก่ๆ ก็ประมาณนี้ค่ะ จากที่ฟางพาพี่ๆซิมไปแล้วฟางก็รู้สึกได้เลยว่าฟางชอบเขาสั้นมากกว่า เพราะว่ารู้สึกว่าเขาสั้นจะหวาน แล้วก็กรอบมากกว่าค่ะ ส่วนคลิปนี้ฟางกะมาซิมเปรียบเทียบกระจับเขาสั้นกับเขายาวให้พี่ๆเบิ่งนะคะว่าความแตกต่างเป็นแบบใดบ้างนะคะ เราก็ได้รู้ว่ารสชาติมันแตกต่างกันแบบใด แล้วก็รูปทรงมันแตกต่างกันยังไง ตรงเนื้อมีบ่ อิหยังประมาณนี้ก็ได้เห็นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็ต้องขอตัวไปแค่ส่ำนี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกับฟางใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ